ก็นำมาพบปะ กับญาติกับโยมอีกเช่นเคย เป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ สามสิบนาที โดยประมาณนะโดยประมาณ ขออนุโมทนาขอบใจเน้อต่อญาติต่อโยม ก็ออกแม่ออกท่านทั้งหลาย ที่ติดตามฟังรายการนี้มาด้วยดีตลอด บอกว่าโยม จะอยู่ไกลอยู่ใกล้ใต้เหนือตกออกตกสลอกตกกล่อง เปิดฟังรายการปกิณกะธรรมะ ที่ตุเจ้านำตองดำเนินรายการอยู่ ขอบใจนักๆขอบใจหลายๆ ต่อไปนี้เรามาไหว้พระสวดมนต์เพื่อเป็นมังคละ คือเป็นมงคล ต่อตัวต่อตน แต่ละบุคคล ฉะนั้น ไหว้พระว่าพร้อมกันไปเน้อญาติโยมเน้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้า นมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นไปจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ ยันตุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจะมนาโปสกุณัสสะสัทโธ ปาปะคะโหตุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสะสะโท ปาปะคะโอโตโสปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ ยันตุนนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณสาสโต ปาปะคะโอโตสุปินังอกันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ วิปัสสิสานมัตโตจักขุมันตัสสะสิริมโต สิกขิสเปนมัตโตสัพพพุทธานุกัมปิโน เวสปุสสานมัตโตนะหาตกัสสะตปัสสิโน นะมัตโตกกุสันตัสสะมารเสนัปปมัตติโน โกนากัมมนัสสะนะมัตโต พระมนัสสะวุสีมัตโต กัสสปัสสะนะมัตโตวิปมุตตัสสะสปติ อังคีรัสสะนะมัตถุ สักยพุทธัสสะสิริมัตโต โยอิมังธัมมเทเสสิ สัพพทุกขาปนุตนัง เยจะเปนิพุตตาโลเก ยะถาภูตังวิปัสสิสุง เตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธา อิตังเดวมนุสสนังยังนมัสสันติโคตมัง วิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตสารทัง วิชาจรณะสัมปันนัง พุทธังวันทามะโคตมันติ ยะโตหังภะคินีอริยยะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิจปนังชีวิตาวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติคัพสะ โพชังโคสติสังกโตธัมมนังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจัตตถาปเร สมาตุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทักษินา มุนินาสัมมตคตาภาเวตาภาหุเลกตา สังวัตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเตโอตุสัพพทา เอกัสสมิงสมเยนะโทโมคคัลลานันจักกัสสปัง ขิลเนตุกิเตติสวาโพชังเกสัตตะเทสยิ เตจะตังอภินันติตวา โรคมุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโอตุสัพพทา เอกถาธรรมราชาปิ เทลันเยนะปิปิลิโต จุนทเทเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธาธัมมบุทธาสิธานะโส